มือถือ Oppo ใช้ไมค์ Boya ได้ไหม ไปลองดูกันครับ ก่อนอื่นอันนี้ก็จะอัดคลิปด้วยที่ไม่ใช้ไมค์นะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบไมค์ดู วิธีใช้ก็ง่ายมากครับ แค่ตัวเนี้ยเสียบเข้าไปที่ช่องชาร์จ แล้วก็กดเปิดไมค์อ่า ถ้าเกิดไมค์เป็นสีน้ำเงินแล้วเนี่ย เราสามารถพูดได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันฟังเสียงได้หรือเปล่า มันอัดเสียงได้ไหม อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนสีเขียวนะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงจากโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับอ้อ มีอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกก่อนนะ ก็คือมือถือ Oppo Vivo หรือว่าแบรนด์อื่นที่เป็น Android เนี่ย มันจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อไม่มีรูหูฟัง สามจุดห้า กลมๆนะครับ ซึ่งก็คือไอ้รูแจ็คอย่างเงี้ย เห็นปะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่มีรูที่เสียบไอ้รูแจ็คนี้ได้อะก็คือสามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งปกติเรทราคามือถือพวกเนี้ยจะราคาหลักหมื่นเท่านั้น ไปเดี๋ยวลองไปฟังกันว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ก่อนอื่นอันนี้ก็จะอัดคลิปโดยที่ไม่ใช้ไมค์นะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบไมค์ดู วิธีใช้ก็ง่ายมากครับ แค่ตัวเนี้ยเสียบเข้าไปที่ช่องชาร์จ แล้วก็ อ่า ถ้าเกิดไมค์เป็นสีน้ำเงินแล้วเนี่ย เราสามารถพูดได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันฟังเสียงได้หรือเปล่า มันอัดเสียงได้ไหม อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนสีเขียวนะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงจากโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ
อ่า เห็นป่ะ อันนี้ก็คือเสียงมันจะเปลี่ยนนะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบเสียงของไมค์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ทิ้งดูได้เลยครับ อ๋อ ผมลืมบอกรุ่นไป ถ้าเกิดสมมติอยากจะได้เป็นหัว Type C แบบนี้นะครับ จะเป็นรุ่น บี วาย วี ยี่สิบ หรือว่า วี สิบ นะครับ ต่างกันตรงที่ หนึ่ง ไมค์กับ สอง ไมค์ รุ่นนี้ iPhone สิบห้า ขึ้นไปก็ใช้ได้นะครับ เพราะเป็นหัว Type C เหมือนกัน แต่สำหรับ iPhone ที่เป็นหัว Lightning นะ ก็จะเป็น iPhone เจ็ด จนถึง สิบสี่ เนี่ย ใช้รุ่น บี วาย วี หนึ่ง กับ วี สอง นะครับใครใช้รุ่นไหนก็สามารถไปจิ้มดูได้ครับ และสำหรับใครที่ใช้มือถือ Android ที่มีรูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ย ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าเขามีตัวนี้ด้วย ตัวนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีหัวครบทุกหัวเลย ก็คือมีหัว Lightning หัว Type C หัวตัวนี้จะเป็นหัวที่ใช้กับตัวกล้อง mirrorless กล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือแม้กระทั่งถ้าอยากจะได้ตัวที่มันใช้กับมือถือที่มีรูหูฟัง สามจุดห้า ก็คือเขาจะมีสายอันเนี้ยขายเพิ่มให้ด้วย อย่างอันเนี้ยมันจะชื่อรุ่น BOYALINK หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าตัวเลือกแรกเนี่ยมันจะราคานี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเลือกที่สองเนี่ยมันจะมีบวกอะแดปเตอร์มาด้วย ก็คือเขาหมายถึงสายนี้แหละ ถ้าใครจะใช้กับมือถือ Android ที่มีรูหูฟัง สามจุดห้า ก็แนะนำเป็นตัวเลือกที่สองนะครับ